สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาสรุปรถจักรยานยนต์ Yamaha ที่เปิดตัวและก็วางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วนั้น เรารายงานกันไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอันดับที่ หนึ่ง ถึงลำดับที่ หก นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นลำดับที่ เจ็ด แต่จะเป็นรถรุ่นไหนนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจาก Hilight รายการกันก่อนได้ ณ บัดนี้ค่ะ เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือรุ่น New Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม Drag Bus The Drag New Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Journey of the Brave เปิดเส้นทางใหม่ไปกับใจที่กล้าพร้อมสีใหม่ และ Accessory
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ และการ